วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 ผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาขอปล่อยตัวชั่วคราวในคดีหมายเลขดำที่ออ่าง 1237/2565 ที่พนักงานอัยการยื่นฟ้องนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวัน นักศึกษาและนักกิจกรรมวัย 20 ปีเป็นจำเลย ในความผิดหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และข้อหาอื่นๆค่ะ โดยระบุถึงอาการล่าสุดหลังจากตะวันอดอาหารเป็นเวลานานหลายวัน ล่าสุดค่ะเมื่อเช้าวันที่ 6 กุมภาพันธ์ อาการโดยรวมของผู้ถูกคุมตัว มีภาวะคีโตนในเลือดสูงมาก และประสิทธิภาพในการทำงานกรองของเสียของไตลดลงอย่างมากค่ะ อาจมีอันตรายถึงชีวิตได้ ซึ่งโรงพยาบาลเห็นว่าจำเลยอยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะแก่การควบคุมตัวระหว่างพิจารณา และสุขภาพร่างกายอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างยิ่งค่ะ จึงได้ขอศาลให้มีการพิจารณาเพิกถอนหมายขัง และให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างพิจารณาคดีโดยไม่มีเงื่อนไข ตามหลักเกณฑ์ที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ในเรื่องของสันนิษฐาน ว่าจำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์ จนกว่าจะมีคำพิพากษา และหลักการการคุมตัวผู้ต้องหาหรือจำเลย ให้ทำได้เท่าที่จำเป็นเพื่อมิให้มีการหลบหนี ซึ่งจะทำให้การรักษาตัวและฟื้นฟูสภาพร่างกายของจำเลยทำได้สะดวกและลดเงื่อนไขที่อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตค่ะ ทั้งนี้ศาลอาญาพิเคราะห์แล้ว เห็นว่าจำเลยอยู่ในความดูแลรักษาของโรงพยาบาล ที่ผู้ร้องเป็นผู้ควบคุมดูแลอยู่ เมื่อผู้ร้องซึ่งเป็นนายแพทย์รายงานว่าจำเลยอยู่ในภาวะวิกฤตอาจเสียชีวิตได้ ประกอบกับการเข้าเยี่ยมจำเลยจากบุคคลใกล้ชิด ในกรณีที่จำเลยยังอยู่ในความควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ต้องเป็นไปตามระเบียบ ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาในการเยียวยาจิตใจของจำเลยในขณะอยู่ในภาวะวิกฤตได้ค่ะ